สวัสดีค่ะ ปรับการป่วยด้วยโยคะกับครูศิค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกโยคะด้วยท่าง่ายๆ เพื่อบำบัดอาการออฟฟิศซินโดรมของเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาฝึกไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากการนั่งในท่าที่เราสบายหรือเรียกว่าท่าสุขาสนะโพสนะคะ หงายฝ่ามือวางไว้ที่เข่าหย่อนศอกค่อยๆหลับตาลง หายใจเข้าลึกๆผ่านทางรูจมูกของเราทั้งสองข้าง หายใจออกยาวๆเขม่วท้องแล้วสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านใน หายใจเข้าลึกๆเส้นด้านข้างยกและยืดยาวขึ้นมาช้าๆ หายใจออกเขม่วท้องสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านในให้กระดูกรองนั่งแน่นลงไป หายใจเข้าลึกๆท้องพองอกขยายขึ้นมา หายใจออกเขม่วท้องสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านในช้าๆ ให้เราค่อยๆลืมตาขึ้นมา มือสองข้างของเรายกขึ้นมาแล้วกำมือให้แน่นวางมือไว้ใต้คาง หายใจเข้าหนีบศอกชิดติดกันดันคางให้ตึงยืดอกเงยหน้า หายใจออกกดคางก้มหน้ายกศอกสูงไหล่ตึงมองต่ำลงไป กำมือแน่นๆหายใจเข้าหนีบศอกชิดติดกันดันคางให้ตึงยืดอกเงยหน้า หายใจออกกดคางก้มหน้ายกศอกสูงไหล่ตึงมองต่ำ กำมือแน่นๆหายใจเข้าหนีบศอกชิดติดกันดันคางให้ตึงยืดอกเงยหน้า หายใจออกกดคางก้มหน้ายกศอกสูงไหล่ตึงมองต่ำ คลายมือหน้ามองตรงหายใจเข้ายืดแขนสองข้างขึ้นมาแนบหู มือประสานกันไว้วางมือไว้ที่ท้ายทอยหรือต้นคอเรา หายใจออกหนีบศอกเข้ามาให้แน่นแล้วก้มหน้าโก่งหลังกดคางมาหาอก หายใจลึกๆกลางศอกเปิดอกเปิดไหล่เงยหน้า หายใจออกหนีบศอกเข้ามาก้มหน้าโก่งหลังกดคางมาหาอก หายใจลึกๆกลางศอกเปิดอกเปิดไหล่เงยหน้า หายใจออกหนีบศอกเข้ามาก้มหน้าโก่งหลังกดคางมาหาอก หายใจลึกๆกลางศอกเปิดอกเปิดไหล่เงยหน้า หายใจออกหน้ามองตรง คลายมือเหยียดแขนสองข้างขึ้นมาให้ศอกตึงหายใจลึกๆหายใจออกเอามือจับกันด้านหลัง กำมือให้แน่นและยืดแขนออกไปให้ศอกตึงไหล่ตึงหายใจเข้าเงยหน้า หายใจออกสูบสะดือพับตัวไปด้านหน้าลดหน้าผากต่ำลงไปตึงหลังแล้วพอ กดสะโพกให้แน่นศอกตึงไหล่ตึง คอบ่าไหล่ผ่อนคลายไว้นะคะหายใจเข้าออกยาวๆค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งสูดลมหายใจเข้าดึงลำตัวกลับขึ้นมา คลายมือช้าๆหายใจออกยืดแขนออกไปด้านหน้า ศอกขวาอยู่ด้านบนแขนซ้ายอยู่ด้านล่างพันแขนขวาเข้ามามือชิดติดกัน หายใจเข้าลึกๆยืดแขนขึ้นมาให้ศอกตึงไหล่ตึงดึงมือออกไปให้ไกลจากหน้าผาก เงยหน้ามองมือหายใจเข้าเราสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านในแล้วกดกระดูกรองนั่งให้แน่น หัวไหล่ต้องตึงนะคะท่านี้ค้างไว้ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้าลึกๆสูบสะดือพับตัวไปด้านหน้าหายใจออกค่อยๆลดศอกลดมือลงไป วางได้วางวางไม่ได้ตึงตรงไหนเราก็หยุดแล้วค้างในจุดที่เราตึง กดกระดูกรองนั่งหรือสะโพกเราให้แน่นลงไปที่พื้นค้างไว้ หายใจเข้าออกช้าๆห้า สี่ สาม สอง หนึ่งสูดลมหายใจเข้าดึงลำตัวกลับขึ้นมาช้าๆหายใจออกค่อยๆคลายมือเหยียดแขนออกไปด้านหน้า สลับข้างศอกซ้ายอยู่ด้านบนแขนขวาอยู่ด้านล่างพันแขนซ้ายเข้ามามือชิดติดกัน หายใจเข้าลึกๆยืดแขนขึ้นมาให้ศอกตึงไหล่ตึงดึงมือออกไปให้ไกลจากหน้าผากหายใจออกสูบสะดือเข้าไปแล้วกดกระดูกรองนั่งให้แน่นลงไป ตามองที่ปลายนิ้วมือเราไว้หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งสูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกสูบสะดือค่อยๆพับตัวไปด้านหน้า ตึงหลังตรงไหนหยุดแล้วค้างไว้ตรงนั้นหรือใครที่วางศอกวางมือได้ก็วางลงไป สะโพกไม่ยกลอยขึ้นมาจากพื้นนะคะกดสะโพกหรือกระดูกรองนั่งให้แน่นลงไปที่พื้น ค้างไว้หายใจเข้าออกช้าๆห้า สี่ สาม สองหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆหนึ่งดึงลำตัวขึ้นมาช้าๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่อยๆคลายมือลดมือลงมาช้าๆวางมือไว้ด้านข้าง หายใจเข้าลึกๆให้เรายืดแขนสองข้างขึ้นมา มือขวาแตะวางไว้ที่หัวไหล่ขวาดึงศีรษะเอียงไปด้านซ้ายหายใจออกคอยืดให้ตึงแล้วกดไหล่ต่ำลงไป คอตึงไหล่ตึงเงยหน้าขึ้นมาชำเลืองมองเพดาน หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆกดกระดูกรองนั่งให้แน่นแล้วค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้าลึกๆคอยังคงยืดตึงไหล่ยังคงยืดตึง หายใจเข้าเราค่อยๆหมุนคอก้มหน้ามองตามลงไป เราตึงตรงไหนเราค้างไว้ตรงนั้น หายใจเข้าออกช้าๆห้า สี่ สาม สอง หนึ่งสูดลมหายใจเข้าลึกๆค่อยๆหมุนคอดึงศีรษะกลับขึ้นมาตรงกลางและเหยียดแขนขึ้นมาแนบ หายใจเข้าเราลดมือซ้ายแตะไว้ที่หัวไหล่ซ้าย ดึงศีรษะเอียงไปด้านขวาหายใจลึกๆคอยืดตึงๆกดไหล่ต่ำลงไปให้ไหล่ตึง หายใจออกค่อยๆหมุนคอขึ้นมาชำเลืองมองเพดาน ตึงแล้วกดกระดูกรองนั่งให้แน่นค้างไว้ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆห้า สี่ สาม สอง หนึ่งสูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่อยๆหมุนคอก้มหน้ามองต่ำลงไป เราตึงที่คอตรงไหนนะคะให้เราหยุดและค้างไว้ในจุดที่เราตึง หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่อยๆหมุนคอดึงศีรษะกลับขึ้นมาตรงกลางหายใจเข้ายืดแขนสองข้างขึ้นมาแนบ หายใจเข้าเราพับศอกทางด้านขวาลงมามือซ้ายดึงศอกเข้ามาให้ใกล้กับหู แล้วค่อยๆยืดอกมองตรงไว้สูดลมหายใจลึกๆหายใจออกยาวๆช้าๆให้เราค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งให้เราค่อยๆลดมือซ้ายลงมาอ้อมมือซ้ายไปด้านหลังเรานะคะเอามือจับกันให้ถึงใครไม่ถึงนะ อาจจะใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กๆนะคะหย่อนลงไป แล้วจับผ้าให้สั้นไว้หายใจลึกๆค่ะมือจับกันแน่นๆสูบสะดือพับตัวไปด้านหน้าหายใจออกหลังเราตึงตรงไหนค้างไว้กดสะโพกให้แน่น หายใจเข้าออกยาวๆห้า สี่ สาม สอง หนึ่งสูดลมหายใจเข้าดึงลำตัวกลับขึ้นมาตรงกลาง หายใจออกคลายมือ ยืดแขนสองข้างขึ้นมาแนบหูศอกตึงหายใจเข้าลึกๆพับศอกซ้ายลงมาหายใจออกดึงศอกซ้ายใกล้หูเราไว้ หายใจเข้าลึกๆยืดอกมองตรง หายใจออกสูบสะดือเข้าไปกดกระดูกรองนั่งให้แน่นแล้วค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่อยๆลดมือด้านขวาลงมาอ้อมมือไปด้านหลัง เอามือจับกันไว้ถ้าใครไม่ถึงเหมือนเดิมนะคะใช้มือซ้ายหย่อนผ้าขนหนูเล็กๆลงไป หายใจเข้าลึกๆมือจับกันให้ดี หายใจออกสูบสะดือพับตัวไปด้านหน้าแล้วลดหน้าผากลงไปหลังตึงแล้วพอ กดสะโพกให้แน่นหรือกระดูกรองนั่งให้แน่นลงไปที่พื้นแล้วค้างไว้ หายใจเข้าออกห้า สี่ สาม สอง หนึ่งสูดลมหายใจเข้าดึงลำตัวกลับขึ้นมาตรงกลาง หายใจออกให้เราค่อยๆคลายมือ ลดมือลงมาช้าๆวางมือไว้ที่เข่า หงายฝ่ามือหย่อนศอกค่อยๆหลับตาลงหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านในช้าๆพนมมือไว้กลางอกค่ะให้เราสวดโอมพร้อมกันหนึ่งครั้งหายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆลืมตาขึ้นมาช้าๆขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอบคุณที่มาฝึกโยคะด้วยกันในวันนี้ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ